สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยของชุมชนและบุคคลต่างๆที่เด็กรู้จักนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้เรามาเจอกับคุณครูอีกแล้วนะคะเมื่อวานคุณครูได้สอนเกี่ยวกับอะไรเอ่ยใครจำได้บ้าง เกี่ยวกับอาชีพต่างๆใช่ไหมคะมีอาชีพอะไรบ้างไหนลองบอกคุณครูสิคะ มีคุณหมอคุณครู พยาบาลอะไรอีกคะตำรวจ แล้วก็ พ่อครัวชาวนา ช่างตัดผมใช่ไหมคะแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะโอเคนะคะเราได้รู้จักอาชีพต่างๆไปแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรม วันนี้เราจะมีกิจกรรมนะคะกิจกรรมที่คุณครูจะให้นักเรียนทำวันนี้นะคะเป็นกิจกรรมซึ่งอุปกรณ์จะอยู่ในถุงอุปกรณ์ที่คุณครูได้แจกนักเรียนไปแล้วนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็มัดใหญ่นะคะเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือมือของนักเรียนนั่นเองนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้เราจะใช้ดินน้ำมัน นะคะให้นักเรียนหยิบอุปกรณ์ดินน้ำมันขึ้นมาเลยนะคะ นะคะคราวนี้นะคะให้นักเรียนแกะออก นะคะวันนี้เราจะมา ปั้นกันนะคะเกณฑ์แกะถุงออกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราแกะถุงออกแล้วดินน้ำมันของเราเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะคราวนี้ให้นักเรียนเนี่ยขยำเลยนะคะเดี๋ยวเราขยำดินน้ำมันให้มันเป็นรูปวงกลมก่อนนะคะใช้มือกดกดเลยค่ะ บีบเลย นะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อของนักเรียนนะคะ บีบไปเลย นะคะวันนี้เราจะปั้นเป็นรูปวงกลมนักเรียนหากระดาษหรือหาอะไรก็ได้นะคะมารองในการทำเพื่อที่ว่าพื้นนักเรียนจะได้ไม่สกปรกนะคะ นะคะให้นักเรียนปั้นไปก่อนระหว่างนับ1ไปถึง10เลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ
ไหนของใครเป็นรูปวงกลมแล้วบ้างเอ่ยอวดให้คุณครูดูหน่อยเร็ว ของครูกลมไหมคะอ๋อไม่กลมไม่เป็นไรนะคะนะคะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกปั้นดินน้ำมันคราวนี้เราจะมาฝึกปั้นรูปทรงง่ายๆก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยปั้นเป็นรูปวงกลมก่อน นะคะปั้นเป็นรูปวงกลมให้นักเรียนเนี่ยตอนนี้ เรา บีบดินน้ำมันให้มันเป็นทรงกระบอกยาวๆก่อน เดี๋ยวเรา กลิ้งก่อนนะคะให้มันเป็นยาวๆแล้วก็เสร็จทีนี้ให้นักเรียนหยิบดินน้ำมันออกมานิดนึงค่ะไม่ต้องเยอะ หยิบออกมาแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะคะคราวนี้ให้นักเรียนบี้มันลงไป นะคะแล้วก็หมุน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 ให้มันเป็นรูปวงกลม นะคะ หรือใครจะทำบนพื้นก็ได้ นะคะให้เป็นรูปวงกลมนะ ของคุณครูกลมไหมเอ่ย ของคุณครูกลมแล้วนะคะ วันนี้นะคะโจทย์ของนักเรียนก็คือคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยปั้นเป็นรูปวงกลมแบบนี้ นะคะปั้นเป็นรูปวงกลม ทั้งหมด 10 ลูกเข้าใจไหมคะ คุณครูให้นักเรียนปั้นเป็นรูปวงกลม10 รูปนะคะใครทำเสร็จแล้ว นะคะใครปั้นเป็นรูปวงกลมแบบนี้ครบ10 ลูกแล้วนะคะให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะไม่เอาเพียงแค่รูปอย่างเดียวนะคะเอาเป็นวิดีโอตอนที่นักเรียนทำนะคะแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยเข้าใจไหมคะเอา10 ลูกเลยนะคะแบบนี้ ปั้นไปจะเล็กจะใหญ่ได้หมดเลยนะคะให้นักเรียนปั้นเป็นรูปวงกลม นะคะใครจะทำเล็กทำใหญ่ได้เลยนะคะเอาที่นักเรียนถนัด ใครอยากทำวงเล็กวงใหญ่ทำได้เลยนะคะ เอา10 ลูกโอเคไหมคะ นะคะโอเคนะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งงานต่อไปทำแบบฝึกในหนังสือด้วยนะคะแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะในหน้าที่ 23นะคะเป็นการจับคู่ตัวเลขใช่ไหมคะจับคู่ตัวเลขกับรูปภาพตามจำนวนนะคะแล้วก็ต่อไปในหน้าที่ 4อันนี้ก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาดรูปต่อเติมนะคะ รูป มีอาชีพอะไรบ้างเอ่ยมีคุณครูแล้วก็ตำรวจใช่ไหมคะให้นักเรียนวาดต่อเติมไปเลยนะคะ โอเคไหมคะ นะคะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเลย อย่าลืมถ่ายวิดีโอตอนที่นักเรียนกำลังปั้นดินน้ำมันเป็นรูปวงกลม แล้วก็ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ ปั้นเสร็จแล้วอย่าลืมนับด้วยว่าครบ 10 ลูกไหม โอเคไหมคะ โอเคนะคะ ถ้าโอเคแล้ว คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์